สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี การแก้ไขปัญหาโจทย์ Excel ข้อที่ 3 นะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับบอกว่าให้เราหาผลรวมของ x บวก y บวก z นะครับ ของระบบสมการที่ 1 และระบบสมการที่ 2 นะครับ ว่าเป็นเท่าใด อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาเขียน ระบบสมการนะครับ ให้อยู่ในตารางนะครับ ในรูป ax บวก by บวก cz เท่ากับ d นะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งผมได้ใส่ค่าต่างๆไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการหาผลเฉลยกันก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะทำ ด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก็คือการนำ matrix inverse ของ matrix นี้นะครับ มาคูณ ทั้งสมการนะครับ ทั้งสองฝั่งของสมการ ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะได้ matrix inverse ของ matrix นี้นะครับ คูณอยู่กับ matrix นี้ ทำให้กลายเป็น matrix เอกลักษณ์นะครับ คูณอยู่กับ matrix x y z ส่วนฝั่งขวานะครับ จะเท่ากับ matrix inverse ของ matrix นี้คูณกับ matrix นี้นะครับ ซึ่งค่าที่ได้ออกมานะครับ ก็จะได้ว่า x y z นะครับ เท่ากับ matrix inverse ของ matrix นี้นะครับ คูณอยู่กับ matrix นี้นะครับ ก็จะได้ผลเฉลยออกมาดังนี้ ทีนี้นะครับ เราก็มาเริ่มใส่ค่าผลเฉลยกันเลยนะครับ โดยฟังก์ชันของ Excel ครับ อันดับแรกก็ทำการลากคลุมก่อนนะครับ 3 เซลล์ดังนี้ แล้วเราก็กดเท่ากับนะครับ ใช้ฟังก์ชัน คูณแมทริกซ์นะครับ คือฟังก์ชัน mmult นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลือก แมทริกซ์ที่ต้องการคูณนะครับ แมทริกซ์แรกนะครับ ก็คือแมทริกซ์ inverse ของแมทริกซ์นี้นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน หา inverse ของแมทริกซ์ดังนี้นะครับ ก็คือ m inverse นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากคลุม แมทริกซ์ที่ต้องการหา inverse คือแมทริกซ์นี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด ครับ ตัวต่อมาคือ array 2 นะครับ คือ แมทริกซ์ที่เราต้องการนำมาคูณนะครับ ก็คือกดคอมมาแล้วก็ลากคลุมที่แมทริกซ์นี้นะครับ กดวงเล็บปิด แล้วผมอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับว่า ผลเฉลยที่เราได้มานะครับ จะเป็น array นะครับ ก็คือ มันมาจากการที่ เราคูณด้วยแมทริกซ์3คูณ3คูณกับแมทริกซ์3คูณ1นะครับ ผลเฉลยเลยออกมาเป็น array เป็นแมทริกซ์3คูณ1เช่นกันนะครับ เราก็กด Ctrl Shift Enter นะครับ ก็ได้ค่าออกมาตามนี้ครับ ต่อมาเราก็มาหา ที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือ x บวก y บวก z เราจะใช้ฟังก์ชัน เท่ากับ sum นะครับ คือผลรวม ของเซลล์นี้นะครับ ที่เราต้องการหา แล้วก็วงเล็บปิดกด enter นะครับ ก็ได้ค่าออกมาตามนี้ครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาหาผลเฉลยของระบบสมการที่ 2 กันนะครับ โดยวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับ ก็คือ copy ตารางของระบบสมการที่ 1 มาเลยนะครับ โดยการกด Ctrl C นะครับ แล้วกดวางตรงนี้นะครับ ให้ตรงช่องนี้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ผลเฉลยของระบบสมการที่ 2 มาแล้วนะครับ โดยสังเกตนะครับว่าเซลล์นะครับจาก 21 ถึง 23 นะครับ จะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัตินะครับ เป็น 28 ถึง 30 นะครับ เป็นการ Copy มานะครับ ของ x บวก y บวก z ก็เหมือนกันนะครับ จาก 20 ถึง 22 นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 27 ถึง 29 โดยอัตโนมัตินะครับ ขอบคุณครับ